ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้ง Grav CMS กับ Nginx บน Ubuntu ครับ ขั้นตอนแรกให้ปรับปรุงแพ็กเกจระบบเป็นรุ่นที่ปรับปรุงโดยการใช้เรียกคำสั่งนี้ เมื่อแพ็กเกจทั้งหมดได้รับการอัปเกรดแล้ว ทำการติดตั้ง Nginx และ PHP ก่อนอื่นคุณต้องติดตั้งเว็บไซต์ Nginx และ PHP และส่วนขยาย PHP ส่วนอื่นๆ ลงในระบบของคุณ คุณจะสามารถติดตั้งได้ทั้งหมดด้วยคำสั่งนี้ เมื่อติดตั้งแพ็กเกจทั้งหมดแล้วทำการตรวจสอบ PHP จากนั้นทำการแก้ไขไฟล์ PHP ทำการ edit PHP หลังจากนั้นค้นหาคำเพื่อแก้ไขคำตามรูป Memory Miss เปลี่ยนจาก 128 เป็น 256 Upload Max File Size เปลี่ยนจาก 2 เป็น 100 Max เปลี่ยนจาก 30 เป็น 360 Max Input เปลี่ยนจาก 1,000 เป็น 1,500 Data Time Zone เพิ่มคำสั่งเป็น Asia ทับ Bangkok เมื่อแก้ไขครบแล้วทำการเซฟและออกจากไฟล์ PHP โดยการ Ctrl C เมื่อบันทึกเสร็จและปิดไฟล์แล้วทำการรีสตาร์ทของ PHP เมื่อคุณทำเสร็จทำการติดตั้ง Grav CMS ถัดไปคุณจะต้องดาวน์โหลด Grav CMS ไปยัง Directory ของเว็บ Nginx คุณสามารถดาวน์โหลดได้จากหน้าดาวน์โหลด Grav โดยใช้คำสั่งนี้ เมื่อคุณดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ให้คลาย zip ไฟล์ของดาวน์โหลดด้วยคำสั่งนี้ unzip จากนั้นทำการเปลี่ยนชื่อ directory และแยกเป็น Grav จากนั้นให้ตั้งค่าความเป็นเจ้าของให้เหมาะสมกับ directory Grav เมื่อคุณทำเสร็จแล้วทำการกำหนดค่าสำหรับ Grav CMS ถัดไปคุณจะต้องสร้างไฟล์การกำหนดค่า host เปรียบเสมือน Nginx เพื่อคุณสร้างคำสั่งต่อไปนี้ ทำการกลับระวาง หลังจากนั้นเราไปเปลี่ยนที่ server name บรรทัดที่ 3 จากนั้นลบแล้วใส่ host ของเราที่เราตั้งไว้ ออกจากโปรแกรมมาเข้าไปที่ตั้งค่า และทำการเลือกเครือข่าย แล้วก็เลือกขั้นสูง ทำการเชื่อมต่อพอร์ต บวก แล้วเราตั้งชื่อตามที่เราต้องการ ใส่ IP ของ host ใส่พอร์ตของ host จากนั้นก็ใส่พอร์ตตัวหลังครับ จากนี้ทำการตกลง โอเค กลับมาที่หน้าโปรแกรมครับ จากนั้นทำการตรวจสอบ Nmap เพื่อหาข้อผิดพลาดของตัวคำครับ สุดท้ายทำการ Restart Nmap เพื่อในการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้คุณยังสามารถตรวจสอบสถานะ Nmap ด้วยคำสั่งต่อไปนี้ ทำการเข้าถึง Grav CMS ตอนนี้คุณสามารถเข้าถึง UI ของเว็บ Grav CMS จากนั้นเราใส่ชื่อ อีเมล Password ตามที่เราต้องการ และชื่อเต็มของเราครับ จากนั้นการตั้งค่าผู้ใช้จะผ่านในการคลิกของสร้างของผู้ใช้ เพจการดำเนินค่า ลูกค้าองค์กร หน้าปลั๊กอิน หน้าเครื่องมือ หน้าเพจแล้วเราไปเลือกที่หน้าโฮม จากนั้นเราสามารถใส่รูปหรือใส่ฟอนต์ ใส่ตัวอักษรตามที่ต้องการให้มันปรากฏอยู่บนหน้าเว็บได้ สมมติเราใส่เสร็จปุ๊บเราทำการเซฟนะครับ จากนั้นเราเข้าไปที่ลิงก์ของ Hospitel นั้น นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ